มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน น้องเวฟ-พี่พรคู่รักต่างวัย เจอถล่มเละ หลังประกาศมีลูกแฝดโชว์ทะเบียนสมรส เป็นคู่ที่เหล่าบรรดาชาวโซเชียลนั้นให้ความสนใจนะคะสำหรับคู่รักต่างวัยที่กำลังโด่งดังในโลกออนไลน์ โดยทั้งคู่นั้นแจ้งเกิดจาก TikTok สำหรับน้องเวฟแล้วก็พี่พร โดยทั้งคู่เป็นคู่รักต่างวัย และเป็นคู่ที่กำลังเป็นที่พูดถึงในโซเชียลจำนวนมากนะคะ โดยก่อนหน้านี้น้องเวฟและพี่พรคู่รักประกาศข่าวดีมีทายาทลูกแฝด โดยได้ออกมาโพสต์ภาพอัลตราซาวด์ระบุว่า รู้ว่าจะเป็นพ่อคนก็ว่าดีใจแล้ว ยิ่งรู้ว่าจะมีลูกแฝดผมก็ตื่นเต้นไม่ไหวครับ พร้อมทั้งแสดงความเห็นว่าอุ้มบุญ แต่ว่าล่าสุดมีชาวโซเชียลจับโป๊ะ พร้อมกับโดนถล่มคอมเมนต์จับผิดหลังคู่รักต่างวัยได้โพสต์ภาพอัลตราซาวด์โดยพบว่ารูปที่เอามาโชว์เหมือนรูปในอินเทอร์เน็ตเป๊ะๆเลยค่ะ และมีชาวโซเชียลสงสัยว่าทั้งคู่ทำคอนเทนต์ เพราะว่ามีการโปรโมทเว็บพนันใต้โพสต์ด้วย น้องเวฟและพี่พรคู่รักต่างวัยเจอถล่มเละหลังประกาศมีลูกแฝดโชว์ทะเบียนสมรส ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ